สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรามาจากโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยเลย วันนี้จะมานำเสนอโครงงานในเรื่อง การเปรียบเทียบประสิทธิภาพสารเคลือบผิวไคโตซานจากเปลือกกุ้ง และคาร์บอกซิเมทิลเซลลูโลสจากผักตบชวา ต่อการยืดอายุการเก็บรักษาอะโวคาโดค่ะ
อะโวคาโดนะคะ เป็นไม้ผลยืนต้นที่ปลูกในพื้นที่ภาคเหนือของประเทศไทย รวมทั้งยังเป็นพืชเศรษฐกิจในพื้นที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยค่ะ โดยนิยมปลูกพันธุ์พื้นเมืองนะคะ อะโวคาโดกำลังได้รับความนิยมจากผู้บริโภคเป็นจำนวนมากในปัจจุบัน และปกติอะโวคาโดที่แก่ที่เก็บมาจากต้นนะคะ จะใช้เวลาในการสุก สามถึงห้า วันค่ะ หากมุมหากมองในมุมของเศรษฐกิจนะคะ ชาวสวนอะโวคาโดเมื่อมีผลผลิตจำนวนมากก็อาจจะมีเหตุการณ์การระบายผลผลิตออกไม่ทันเวลาทำให้เกิดการเน่าเสียส่งเสียไปถึงด้านรายได้ค่ะ จึงมีการแก้ปัญหาด้วยการใช้สารเคลือบฟิล์มโดยการใช้เพื่อยืดอายุการเก็บรักษา ดังนั้นผู้จัดทำโครงงานนะคะ จึงมีความสนใจที่จะใช้การศึกษาและเปรียบเทียบการใช้สารเคลือบผิวคาร์บอกซิเมทิลเซลลูโลสจากผักตบชวา และสารเคลือบผิวไคโตซานจากเปลือกกุ้ง ต่อการยืดอายุการเก็บรักษาอะโวคาโดเพื่อช่วยลดการเปลี่ยนแปลงและการรักษาคุณภาพของอะโวคาโดค่ะ วัตถุประสงค์ของการศึกษานะคะ เพื่อสังเคราะห์คาร์บอกซิเมทิลเซลลูโลสจากผักตบชวา และสารเคลือบผิวไคโตซานจากเปลือกกุ้ง สอง เพื่อศึกษาและเปรียบเทียบประสิทธิภาพของสารเคลือบผิวคาร์บอกซิเมทิลเซลลูโลสจากผักตบชวา และสารเคลือบผิวไคโตซานจากเปลือกกุ้ง ต่อการยืดอายุการเก็บรักษาอะโวคาโด ตัวแปรนะคะ ตัวแปรต้นคือการเคลือบผิวคาร์บอกซิเมทิลเซลลูโลสจากผักตบชวา และสารเคลือบผิวไคโตซานจากเปลือกกุ้ง ตัวแปรตามคือการสูญเสียน้ำหนัก การเปลี่ยนแปลงของสี รูปร่าง และเนื้อผลของอะโวคาโด ส่วนตัวแปรควบคุมคืออะโวคาโดและสภาพแวดล้อมค่ะ สมมติฐานนะคะ คือสารเคลือบผิวคาร์บอกซิเมทิลเซลลูโลสจากผักตบชวา สามารถยืดอายุการเก็บรักษาอะโวคาโดได้นานกว่าสารเคลือบผิวจากไคโตซานค่ะ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะคะ ได้รับผลการศึกษาและเปรียบเทียบประสิทธิภาพของสารเคลือบผิวคาร์บอกซิเมทิลเซลลูโลสจากผักตบชวา และสารเคลือบผิวไคโตซานจากเปลือกกุ้งต่อการยืดอายุการเก็บรักษาอะโวคาโดค่ะ เครื่องมือนะคะจะใช้ตู้อบลมร้อน เครื่องชั่งสารเคมี เครื่องกวนสาร กระดาษวัดค่า พี เอช ช้อนตักสาร ผ้าขาวบาง ถาดอลูมิเนียม ตะแกรงร่อนขนาด แปดสิบ เมตร เครื่องบด เครื่องปั่น อลูมิเนียมฟอยล์ กล่องบดสาร เครื่องแก้ว จึงใช้บีกเกอร์ขนาด ห้าสิบ มิลลิลิตร หนึ่งร้อย มิลลิลิตร สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร หกร้อย มิลลิลิตร และ หนึ่งพัน มิลลิลิตร ค่ะ ใช้กระบอกตวง ขวดกำหนดปริมาตร แท่งแก้วคนสาร ขวดรูปชมพู่ เทอร์โมมิเตอร์ ส่วนสารเคมีนะคะ จะใช้กรดคลอโรอะซิติก ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กรดไฮโดรคลอริก ความเข้มข้น หนึ่ง โมล เมทานอล เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โซเดียมไฮดรอกไซด์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ น้ำกลั่นบริสุทธิ์ เอทานอล เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สารละลายไอโซโพรพานอล กรดซิตริก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กรดอะซิติก เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ค่ะและวิธีทำการทดลองแล้วนะคะ จะแบ่งเป็น สอง ช่วงค่ะ ช่วงแรกนะคะ ก็จะเป็นการสังเคราะห์คาร์บอกซิเมทิลเซลลูโลสจากผักตบชวาค่ะ และการสกัดไคโตซานจากเปลือกกุ้งนะคะ โดยการสังเคราะห์คาร์บอกซิเมทิลเซลลูโลสจากผักตบชวาค่ะ ขั้นแรกนะคะเราจะที่การเตรียมวัตถุดิบค่ะ โดยเราจะเก็บเกี่ยวผักตบชวานำมาล้างทำความสะอาด ตัดรากและใบออกนะคะ หั่นเป็นท่อนขนาด หนึ่งถึงสอง เซนติเมตรค่ะ จากนั้นนำไปตากแห้ง ก่อนนำเข้าเตาอบที่อุณหภูมิ เจ็ดสิบ องศาเซลเซียสนะคะ เป็นเวลา หก ชั่วโมงค่ะ บดให้ละเอียดด้วยเครื่องปั่นนะคะ สอง ค่ะ การสกัดเซลลูโลสนะคะ จะนำผักตบชวาที่เราได้เตรียมไว้เนี่ย ผสมกับสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ความเข้มข้น ศูนย์จุดห้า โมล ในอัตราส่วน หนึ่งต่อสี่สิบ ค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ แล้วนำไปต้มที่ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย องศาเซลเซียส นาน สาม ชั่วโมงค่ะ จากนั้นนะคะ ล้างน้ำให้เป็นกลาง โดยจะวัดค่า พี เอช และสังเกตสังเกตสีของน้ำล้างค่ะ อบที่อุณหภูมิ หกสิบ องศาเซลเซียส นาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นำมาบดให้ละเอียดด้วยเครื่องปั่น และร่อนผ่านตะแกรงขนาด แปดสิบ เมชค่ะ จะได้ผงเซลลูโลสนะคะ การฟอกขาวนะคะ เราจะนำผงผักตบชวาที่เราได้หรือเซลลูโลสค่ะ ที่ผ่านการต้มด้วยโซเดียมไฮดรอกไซด์ แช่ในสารละลายไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์นะคะ ความเข้มข้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ โดยจะใช้อัตราส่วนผงเซลลูโลส หนึ่ง กรัม ต่อสารละลายไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ปริมาตร สามสิบ มิลลิลิตรค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ และตั้งทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องนาน หก ชั่วโมงค่ะ นำมาล้างให้เป็นกลางนะคะ โดยจะวัดค่า พี เอช และสังเกตสีของน้ำล้างค่ะ อบแห้งที่อุณหภูมิ หกสิบ องศาเซลเซียส นาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ นำมาบดให้ละเอียดด้วยเครื่องปั่นและร่อนผ่านตะแกรง แปดสิบ เมตร จะได้ผงเซลลูโลสค่ะ และการสังเคราะห์คาร์บอกซิเมทิลเซลลูโลสนะคะ เราจะนำผงเซลลูโลสที่เตรียมได้จากกรรมวิธีที่ดีที่สุดค่ะ มาสังเคราะห์เป็นคาร์บอกซิเมทิลเซลลูโลสนะคะ โดยใช้เยื่อเซลลูโลสจำนวน สิบห้า กรัม เติมโซเดียมไฮดรอกไซด์ความเข้มข้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ปริมาตร ห้าสิบ มิลลิลิตรค่ะ และไฮและไอโซโพรพานอลปริมาตร สี่ร้อยห้าสิบ กรัมมิลลิลิตรนะคะ เราจะกวนให้เข้ากันเป็นเวลา สามสิบ นาทีค่ะ จากนั้นจะเติมกรดคลอโรอะซิติกจำนวน สิบแปด กรัมค่ะ แล้วกวนต่ออีก สามสิบ นาทีนะคะ เราจะปิดด้วยอลูมิเนียมฟอยล์แล้วก็นำไปอบที่อุณหภูมิ ห้าสิบห้า องศาเป็นเวลา สาม ชั่วโมง สามสิบ นาทีค่ะ หลังจากนั้นนะคะ จะนำส่วนที่ตกตะกอนด้านล่างมาเติมด้วยเมทานอลความเข้มข้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ปริมาตร หนึ่งร้อย มิลลิลิตรค่ะ แล้วทำให้เป็นกลางด้วยกรดอะซิติกความเข้มข้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากนั้นค่ะจะกรองล้างด้วยเอทานอลความเข้มข้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ปริมาตร สามร้อย มิลลิลิตร อีก ห้า ครั้งค่ะ โดยแต่ละครั้งนะคะจะแช่สารละลายนาน สิบ นาทีค่ะ สุดท้ายนะคะล้างด้วยเมทานอลอีก แล้วก็อบแห้งที่อุณหภูมิ ห้าสิบห้า องศาเซลเซียส เป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ จากนั้นนะคะนำมาบดให้ละเอียดด้วยเครื่องปั่นและร่อนผ่านตะแกรง แปดสิบ เมตรค่ะ จะได้ผงคาร์บอกซิเมทิลเซลลูโลสจากผักตบชวาค่ะ และการสังเคราะห์ไคโตซานจากเปลือกกุ้งนะคะ การสกัดไคตินค่ะ เราจะเริ่มที่การเตรียมวัตถุดิบนะคะ โดยจะนำเปลือกกุ้งเนี่ยค่ะมาล้างน้ำให้สะอาด นำไปตากแดดให้แห้งนะคะ แล้วก็บดให้มีขนาดประมาณ สองถึงสาม มิลลิเมตรค่ะ สอง นะคะ การกำจัดแร่ธาตุค่ะ เราจะนำเปลือกกุ้งนะคะ มากำจัดแร่ธาตุด้วยกรดไฮโดรคลอริกความเข้มข้น หนึ่ง โมลนะคะ นำเปลือกกุ้งแช่เป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ที่อุณหภูมิห้องนะคะ โดยใช้น้ำหนักต่อปริมาตรก็คือ หนึ่งต่อสิบ ค่ะ หลังจากนั้นเราจะล้างด้วยน้ำกลั่นจนสะอาดแล้วก็ทำซ้ำอีกรอบนะคะ การกำจัดโปรตีนนะคะ เราจะนำเปลือกกุ้งที่ได้จากการกำจัดแร่ธาตุมากำจัดโปรตีนด้วยสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ความเข้มข้น สอง โมลค่ะ โดยเราจะกวนตลอดเวลานะคะ เป็นเวลา หนึ่ง ชั่วโมงที่อุณหภูมิห้องค่ะ การกำจัดสีนะคะ จะนำเปลือกกุ้งมากำจัดสีโดยใช้เอทานอล เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คนตลอดเวลา ห้า นาทีนะคะ โดยจะใช้น้ำหนักต่อปริมาตร หนึ่ง กรัมต่อ ยี่สิบ มิลลิลิตรค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะล้างด้วยน้ำกลั่นจนสะอาดแล้วนำไปอบแห้งนะคะ ที่อุณหภูมิ แปดสิบ องศาเซลเซียส เป็นเวลา สาม ชั่วโมงค่ะ การสกัดไคโตซานนะคะ จะนำไคตินที่สกัดได้มากำจัดหมู่นะคะ ด้วยสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ความเข้มข้น สอง โมลค่ะ โดยน้ำหนักต่อปริมาตรนะคะ ในอัตราส่วน หนึ่ง กรัมต่อ ยี่สิบ มิลลิลิตรค่ะ คนตลอดเวลา สิบห้า นาทีที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยสี่สิบ องศาเซลเซียสนะคะ หลังจากนั้นค่ะ จะนำไคโตซานที่ได้นะคะ ไปล้างน้ำ แล้วก็กรองจนหมดด่างค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ นำไคโตซานจากเปลือกกุ้งไปอบแห้งที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียส เป็นเวลา สอง ชั่วโมง สามสิบ นาทีค่ะ และช่วงที่สองนะคะ จะเป็นช่วงของการเปรียบเทียบประสิทธิภาพของสารเคลือบผิวคาร์บอกซิเมทิลเซลลูโลสจากผักตบชวา และสารเคลือบผิวไคโตซานต่อการยืดอายุการเก็บรักษาอะโวคาโดค่ะ โดยเราจะนำผลอะโวคาโดนะคะ มาแช่ลงในสารเคลือบผิวคาร์บอกซิเมทิลเซลลูโลสผักตบชวา ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และสารเคลือบผิวไคโตซานความเข้มข้น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันค่ะ โดยจะแช่เป็นเวลา สาม นาทีนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราจะผึ่งให้แห้ง แล้วก็บรรจุลงใน ตะกร้าพลาสติกนะคะ และจะเก็บรักษาภายใต้สภาพบรรยากาศปกติค่ะ จากนั้นนะคะจะบันทึกผลการสูญเสียน้ำหนัก การเปลี่ยนแปลงสี รูปร่าง และก็เนื้อผลของอะโวคาโดทุกๆ สอง วันค่ะ เป็นเวลา สี่ วันนะคะ
ค่ะสรุปผลการทดลองนะคะ จากการทดลองพบว่าประสิทธิภาพของสารเคลือบผิวต่อการยืดอายุการเก็บรักษาอะโวคาโดนะคะ เป็นไปตามสมมุติฐานที่ตั้งไว้ค่ะ ก็คือสารเคลือบผิวคาร์บอกซิเมทิลเซลลูโลสจากผักตบชวา สามารถยืดอายุการเก็บรักษาอะโวคาโดได้นานกว่าสารเคลือบผิวไคโตซานจากเปลือกกุ้งค่ะ โดยทดลองในอุณหภูมิห้อง สี่ วันนะคะ หลังจากที่เริ่มทดลองนะคะ ก็พบว่า สารเคลือบผิว ซี เอ็ม ซี ความเข้มข้น หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ มีประสิทธิภาพในการยืดอายุการเก็บรักษาอะโวคาโดมากที่สุดค่ะ คือการมีสูญเสียน้ำหนักไปเพียง สี่จุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ และมีการจัดอันดับประสิทธิภาพของสารเคลือบผิวอะโวคาโดที่เหลือได้ดังนี้นะคะ ก็คือสารเคลือบผิว ซี เอ็ม ซี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ สูญเสียน้ำหนักไป สี่จุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ สารเคลือบผิวไคโตซานความเข้มข้น หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สูญเสียน้ำหนักไป ห้าจุดศูนย์แปดห้าเปอร์เซ็นต์ สารเคลือบผิว ซี เอ็ม ซี ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ สูญเสียน้ำหนักเฉลี่ยก็คือ ห้าจุดแปดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ สารเคลือบผิวไคโตซาน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สูญเสียน้ำหนักเฉลี่ย ห้าจุ หนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ และสารเคลือบผิวไคโตซาน ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ สูญเสียน้ำหนักเฉลี่ยไป แปดจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับค่ะ การและเมื่อเปรียบเทียบกับชุดครอบคลุมที่ไม่มีการเคลือบเลยนะคะ จะมีการสูญเสียน้ำหนักอยู่ที่ เก้าจุดหนึ่งหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ดังนั้นนะคะ พวกเราจึงสรุปได้ว่าสารเคลือบผิวคาร์บอกซิเมทิลเซลลูโลสนะคะ จากผักตบชวาสามารถยืดอายุการเก็บรักษาอะโวคาโดได้นานกว่าสารเคลือบผิวไคโตซานจากเปลือกกุ้งค่ะ และนอกจากเป็นสารสองชนิดนี้นะคะ ก็ยังมีความเข้มข้นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยค่ะ ว่าความเข้มข้นเท่าใดจะมีความเหมาะสมสำหรับการใช้เป็นสารเคลือบมากกว่ากันค่ะ ดังนั้นผู้จัดทำนะคะ จึงพบว่าสารเคลือบผิวทั้งสองชนิดนะคะ สามารถนำไปพัฒนาและใช้เป็นสารเคลือบผิวอะโวคาโดหรือผิวอย่างอื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อไปในภาคเกษตรและภาคอุตสาหกรรมอุตสาหกรรมในอนาคตได้ค่ะ พวกเรา ข้อเสนอแนะนะคะ ควรทำการทดลองในหลายความเข้มข้นมากขึ้น เพื่อการเปรียบเทียบให้เห็นภาพที่แตกต่างกันมากยิ่งขึ้นค่ะ สอง ควรใช้อะโวคาโดที่เก็บเกี่ยวภายในวันนั้น หรือหลังจากเก็บเกี่ยวภายในหนึ่งวันในการทำการทดลองเพื่อผลการทดลองที่แม่นยำและมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ เนื่องจากโครงงานของเรานะคะ ใช้อะโวคาโดที่เก็บมาแล้ว สาม วันค่ะ ก็เลยอาจจะมีการผลของโครงงานที่คลาดเคลื่อนไปค่ะ ดังนั้นพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ